ขออนุโมทนาบุญคุณโยม จันทิมาปลื้มสำราม คุณโยมนายแพทย์ยศวพัฒน์เท่า คุณโยมสายันกันทเดช คุณโยมชัยสิทธิ์นเรนรักษาครมณีศักดิ์ คุณโยมทันตแพทย์หญิงนันนภัสจองคำ คุณโยมลูกหลานทำบุญอุทิศให้คุณพ่อสลวนโพทอง คุณแม่ทองใบเสาธง คุณโยมเด็กชายจักรพงศ์พุทธมี ที่ได้เป็นเจ้าภาพเลี้ยงเพลสามเณรวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด รูปพระรูปเณรโรงเรียนวัดป่าเเม่จริมโสภิตาราม ขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้ สาธุ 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 ขออำนาจบุญบารมีธรรมทั้งหลาย ขออานิสงส์การเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเพลสามเณรและอานิสงส์การสืบทอดพุทธศาสนากลางป่ากลางดอย ขอกุศลเหล่านี้จงมาประบารมกันให้คุณโยมทั้งหลาย มีแต่บาดีชาพระปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองปกป้องรักษา ให้คุณโยมทั้งหลาย จงเป็นผู้ปราศจากเสียซึ่งสรรพทุกข์สรรพสุขสรรพโรคสรรพภัย อุปัทวะอันตรายใดๆอย่าได้มาผังพาน ให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะภละปฏิฆาธนสารสมบัติบริวารสมบัติปรารถนาสิ่งหนึ่งทุกประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยกุศลแล้ว ขอให้สำเร็จผลดังที่มุ่งมั่นไว้ดีแล้ว ตั้งใจไว้ดีแล้วทุกประการเถิดสาธุ ยะถาวริวหาปุราปนิปุเรนติสังขรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุหัง ขิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา สัพพิติโยวิวัญชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวะวันตารายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังพุทธปจายโนจาตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะรัง